ปิด โอเค
ถ่ายแล้ว
ครับ
คนดูไหม
ยังไม่ยังไม่มีคนดูเลย สิบสี่วิสิบห้าวิ จะมีใครมาดูเราไหม เวลานี้
ไม่รู้ เมื่อกี้ Facebook ยังมีเลย
ก็นั่นมัน Facebook เนาะนี่ YouTube เนาะวันนี้วันศุกร์ด้วย
YouTube คนตามเยอะกว่า Facebook อีกไม่ใช่เหรอ
ขอต้อนรับสู่แชทสดครับ
หกคนนี่ไง
ไหน ศูนย์คนหกคนตรงไหน
นี่ไง หนึ่งคนแล้ว
อ่าหนึ่งคน โอเค สวัสดีครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ วันนี้ ผมกับนิวกลับมา ไลฟ์สดกันนะครับ ไม่ได้ เราไม่ได้ทำทำไลฟ์สดกับ ลง YouTube มาสักพักหนึ่งแล้วครับ โดยภารกิจเรื่องงานนะครับของผมเองแล้วก็นิวกับผมก็ว่างไม่ค่อยตรงกันนะครับ ก็เลย เพิ่งจะได้กลับมานะครับ ฝากเพื่อนๆที่เข้ามาชมไลฟ์สดนะครับ แชร์ให้ผมด้วยนะ เดี๋ยววันนี้ผมกับนิวจะมา ทำกิจกรรม นะครับทำกิจกรรมร่วมกัน ทำอะไรดี
กิจกรรมเข้าจังหวะ
เช่น
เช่นเต้นซุมบ้าอะไรเงี้ย เออไม่ใช่
staccato
เออยิงปืนนี่แหละแหมอยู่สนามยิงปืนเห็นป้ายก็รู้แล้ว
ยิงปืน นะครับ คือวันนี้ผมกับนิวจะมายิงปืนเล็กๆ สักกระบอกหนึ่งนะครับ
เล็กมากนะ
เล็กแล้วก็ยิงยิงระยะไกลๆ
เขาเรียกว่าอะไรพี่ bulk หรือว่า subcompact
จริงๆ
อันเดียวกันปะ
จะเรียก subcompact โอ้โห อันนี้มันมันมัน
micro compact
micro compact อืมมันเป็น micro compact นะครับ
เออ micro compact
เดี๋ยววันนี้จะลองยิงด้วยกระสุนขนาดจุดสามแปดศูนย์นะครับ แล้วมันมีเรื่องที่ที่ผมอยากลองคือเรื่องของระยะนะครับ วันนี้ผมจะลองยิงที่ระยะสุดสนาม ที่สนามสามสามสามเนี่ยสามสามสามรังสิตคลองเจ็ดเนี่ยครับ
ประมาณกี่หลากี่เมตร
อืมดูจากสายตาประมาณยี่สิบเนาะ
ยี่สิบปะ อืมยี่สิบ
ยี่สิบ ยี่สิบแต่เดี๋ยวผมกับนิวเนี่ยจะยิงกันที่หัวนี่แหละเป้าเป้าโซนหัวนะ ลองดูซิว่าระยะยี่สิบ นะครับยี่สิบหลาเนี่ย กระสุนจุดสามแปดศูนย์ความแม่นยำเป็นยังไงนะครับเราเราจะได้รู้ด้วยว่า
อืม
กระสุนที่ยิงจากลำกล้องประมาณสักลำกล้องไม่ไม่ไม่เต็มสามนิ้วอ่ะ
สองนิ้วนิด
อืมสองนิ้วนิดๆนะครับ ความน่าเชื่อถือของของ กระสุนแล้วก็กับปืนเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบกันดูนะครับ แล้วก็
ๆพี่ตั้มถ่ายลง YouTube ด้วยไหมหรือว่าไง
ถ่ายลง YouTube ด้วย เดี๋ยวถ่ายลง YouTube ด้วยนะครับ ฝากเพื่อนๆ เดี๋ยวตามใน YouTube ต่อนะครับ คือมันเป็นเคสแบบเคสเราทดลองกันดูนะครับ ทดลองกันดู แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ จะจะได้พูดคุยกันในเรื่องของปืนกับกระสุนนี่แหละ บางทีคนยังเข้าใจว่าการที่ เอ่อเรายิงแล้วปืนมันมีปัญหาในการสับกระสุนไม่แตก
อืม
เราโฟกัสไปที่ปืนอย่างเดียวเลย
อืม
จริงๆเราควรกลับมาดูที่กระสุนด้วย
อืม
นะครับ ว่ากระสุนอ่ายี่ห้อนั้นแบบนั้นรุ่นนั้นเนี่ย มันมีมีเขาเรียกอะไรมี ผลกับปืน
ต้องดูปีด้วยนะพี่บางทีกระสุนเก่าอะไรเงี้ย
อืมใช่ใช่ ใช่ผมผมจะพูดเรื่องนี้บ่อยนะ เรื่องของการนำกระสุนเก่ามายิงเนี่ย คือการนำกระสุนเก่ามายิงอ่ะเราก็ต้องรับผลของมันให้ได้ ซึ่งกระสุนเก่ามันมีหลายปัจจัยดินปืนชื้น เก็บไว้นานจนเกินไป
ครับ ครับ
หรือ อย่างเคสที่แบบ อ่าเห็นเห็นเลย คือ primer แข็ง primer แข็งเนี่ย ก็ไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีนะ แต่มันอาจจะมีปัญหากับปืนแต่ง
อืมพวกปืนกีฬานะ
อ่าใช่นะครับ เพราะว่า เอ่อปืนที่ที่ตกแต่งมาเนี่ยครับ ทำให้การตอกของของเข็ม
เข็มเบา
เข็มตอกเบา พอตอกเบาเจอ
อืม
primer ที่แข็ง แน่นอนปัญหาของมันก็คือการสับไม่แตกนะครับ วิธีแก้ง่ายนิดเดียวก็ลองเปลี่ยนกระสุนดู
อืม
วิธีต่อไปให้ซับซ้อนเพิ่มขึ้นอีกนิดก็ลองเปลี่ยนสปริงเข็มดู
อืม
นะครับ ลองดูซิว่าถ้ากลับไปใช้แบบเดิม แล้ว อ่ายังมีปัญหาอยู่ก็ลองไล่จากง่ายไปหายาก
ครับ
นะครับ อย่าเพิ่งไปโทษอะไรที่มันยัง ไม่ชัดเจน
อืม
นะครับ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวจะลองยิงเปรียบเทียบดูด้วยกระสุน สามแปดศูนย์ กับกระสุน เก้า นะครับ ด้วยปืนปืนไซส์เล็กทั้งคู่เนาะ นะครับ วันนี้เอ่อด้วยด้วยนานๆกลับมาถ่ายกันสักทีหนึ่งนะครับ ก็เลยยังนึกไอเดียไม่ค่อยออกนะครับ อาจจะมีการยิงกระดาษบ้าง แล้วก็ยิงเป้าเหล็กบ้างนะครับ ซึ่ง
แล้วคงไม่ยิงเยอะด้วยอากาศมันร้อน
ไม่ยิงเยอะใช่อากาศมันร้อนเดี๋ยว heat stroke อีกนะครับ
อืมครับ
ด้วยเอ่อ เราทั้งสองคนค่อนข้างเปราะบางกับเรื่องนี้
อืม สุขภาพไม่ค่อยดีช่วงนี้
ใช่ครับ ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ฝากเพื่อนๆที่เข้ามาชมไลฟ์สดนะครับ ฝากติดตามพวกเราด้วยนะ
ครับ
ในช่องมาคุยกันนะครับ เดี๋ยวมาคุยกันจะกลับมา ทำคลิป การยิงปืน อีกครั้งนะครับวันนี้ไปไปดูกัน
ครับ ไป อ๊อบ